ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็สั่งอะไหล่ประตูม้วนมานะคะสำหรับเตรียมเปลี่ยนสั่งง่ายส่งไวครบชุดเลยค่ะ ในชุดก็จะมียางกันกระแทก2ชิ้น แล้วก็น็อต2ชุดนะคะ ขั้นตอนที่2เราก็ไขน็อตยางกันกระแทกชิ้นเก่าที่ชำรุดออกก่อนนะคะ โดยใช้ประแจยึดไว้เพื่อให้ไขน็อตได้ง่ายค่ะ ขั้นตอนที่3ไขน็อตใส่ยางกันกระแทกชิ้นใหม่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะทำให้ตอนยึดกับเหล็กทำได้ง่ายค่ะ ขั้นตอนที่4เราก็ไขน็อตยึดให้แน่นนะคะ เพื่อการใช้งานที่ยาวนานค่ะ ทดลองเปิดประตูม้วนอีกครั้งเพื่อเช็คการใช้งานนะคะ